นี่เลยครับเพื่อนๆวันนี้นี่เลยมะระ ต้มผักกาดดองนี่เลยครับใส่ไก่ นี่เลยไก่ ไป ลงหม้อเลยเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วไป ใส่หม้อเลย อ่ะหม้อเดือดแล้วเพื่อนๆนี่เลยไป กระเทียมทุบไว้แล้ว อ่ะจัดการเลยครับเพื่อนๆมาหม้อเดือดแล้ว กระเทียมใส่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนี่หม้อเดือดแล้วไก่ลงไปเลย นี่เลย อ่ะ กาดดองใส่ลงไปเลยนี่เลยครับ มะระ ทีเดียวเลย อ่ะ ไปเลย เดี๋ยวก็ยุบ นี่เลย ใส่ลงไป ใส่อะไรดูเอาเองนะครับ นี่เลย ปรุงรสไปเลย ทุกอย่างไม่ต้องแค่สองอย่างนี้พอ นี่เลย นี่ นี่เลย จบแค่นี้ปิดฝาไว้เลยครับ อ่ะ ไม่มีอะไรมากมายแค่นี้พออ่ะปิดฝาไว้ตอนนี้รอเดือดอย่างเดียว อ่ะต้มไปสักพักหนึ่งนี่เลยครับ พอยุบแล้ว พลิกได้ต้องรอให้เดือดก่อนนะอย่าเพิ่งไปคนตอนที่ยังไม่เดือดเดี๋ยวมะระมันจะเหม็นเขียว นะครับ พลิกขึ้นมา เป็น พลิกขึ้นมา เป็น ผักกาดดองต้มมะระใส่ไก่ครับ นี่ครับมีเท้าไก่ด้วยนะเท้าไก่ เท้าไก่ เท้าไก่หรือว่าตีนไก่แหละ เนี่ยครับ ไก่แหละ เนี่ยครับ เปิดฝาไว้ครับเดี๋ยวพุ่งเตาดับ หม้อเล็ก ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย ไม่ต้องปิดฝาเดี๋ยว พุ่ง หม้อเล็กเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวแก๊สดับ แง้มๆไว้หน่อยก็ได้อ่ะ แง้มๆไว้หน่อย อ่ะสุดท้ายแล้วเดือดเต็มที่แล้ว สุกแล้วครับไปพร้อมเสิร์ฟนี่เลยครับ มะระต้มผักกาดดองฉ่ำๆแบบนี้ไปพร้อมเสิร์ฟนี่เลยครับ มะระต้มผักกาดดองฉ่ำๆแบบนี้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่เลยไปลุยกันเลยตอนนี้ ตามคลิปเลยครับเพื่อนๆไม่มีอะไรยุ่งยาก